คะแนนที่นักเรียนชั้นม.6 ได้เมื่อผ่านการติวแล้วนะคะ อยู่ที่ 45.88 นะคะ ซึ่งสูงกว่าระดับชาติ หรือว่าระดับประเทศนะคะ ก็เป็นการติวต่อเนื่องตลอดทั้งปีการศึกษาเลยนะคะ
คือค่อนข้างจะชอบถ่ายรูปนะคะ จะมีรูปเยอะไปหน่อยนึงนะคะอันที่หนึ่งนะคะภาระงานเป็นไปตามที่กจกทและกพทกำหนดค่ะ ตารางค่ะในปีภาคการเรียนที่2ปี65นะคะชั่วโมงสอน23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ
วันนี้นะคะครูอารี นะคะในส่วนของการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ
ครูนะคะตำแหน่ง วิทยาฐานะครูชำนาญการนะคะ เพิ่งจะโอนย้ายมาจาก ป่าพยอมเมื่อปี 2562
ราชปัญญา ราชวิทยาลัยพัทลุง สังกัด องค์การบริหารส่วน
จัดทำรายวิชา แล้วก็หน่วยการเรียน ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้โดยการศึกษาหลักสูตรของโรงเรียนก่อนแล้วนำไปสู่
เกมต่างๆมาให้นักเรียนเล่นนะคะ กิจกรรมกลุ่มต่างๆนะคะ ในเรื่องของอบรมคุณลักษณะผู้เรียนก็มีการตรวจเวรอย่างเข้มงวดนะคะ แล้วก็คุมสอบอย่างเข้มงวดนะคะ ด้านต่อไปเลยค่ะ ในด้านของ สารสนเทศผู้เรียนนะคะ ก็จัดทำอย่างเป็นระบบ
สอนภาษาไทยม.1 นะคะ แล้วก็การทำงานทุกอย่างก็เหมือนกับที่ทุกคนนำเสนอมา โดยที่ของม.1 เราจะมี3คนคือครูคนึงนิตครูอารี แล้วก็ครูปริญชยา เราจะอ่านชอบอ่านด้วยก็เลยพออ่านปุ๊บก็จะแนะนำเด็กให้อ่านตาม แล้วก็ชวนเด็กเขียนอย่างเนี้ยค่ะ
เรียนนะคะภาพบรรยากาศต่างๆนะคะนี่ก็จะเป็นพี่เลี้ยง แล้วคอยนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์นะคะ ส่วนด้านสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมนะคะก็จะทำสื่อ นะคะไม่ว่าจะเป็น PowerPoint
กรุณาจิตเอื้อ อารี หมวดหมู่เพื่อนมากมี ทั่วไทย มณีทับทิมสี แดงดังชาตินา ไทยรักคงคู่ไว้ คู่แคว้นแดนไทย
ขอบคุณค่ะ
กันนะคะ เพราะว่าก็เหมือนที่คุณครูอรวีพูดไป จากครูประถมแล้วได้มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันตรงนี้ก็ประทับใจค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะนี่ให้เป็นหน้าที่ของผอ.แล้วกันนะคะตั้งใจแล้วก็ความเต็มที่ของทุกคนที่นำเสนอผลงานณวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ